สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Toyota Altis นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2004 ราคา 48,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเหยียบแสนนะครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ คันนี้ก็รถพร้อมใช้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาภาษี 65 ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับผมขับกลับบ้านได้เลยนะครับ เพลงมีระบบไฟติดครบนะครับ รถเครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวยนะครับ เครื่องเดิมห้องเครื่องเดิมๆนะครับขาหน้าสวยๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ ภาษีไม่ขาดครับ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดา มีชุดเครื่องเล่นเสียงครับ เบาะหนังนะครับ มีขาดตามรูปนี้เลยนะครับ ครับหน้าต่างไฟฟ้า ครับทางหน้าทางหลังนะครับ เป็นเบาะหนัง เบาะคู่หน้าตรงคนขับมีเขารอยขาดนะครับ มีรอยขาด คันนี้พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเจ้าของดูได้เลยนะครับ 48,000 บาทเท่านั้นครับ รถปี 2004 เครื่องเดิมครับ ห้องเครื่องเดิมๆ สวยๆ เงาๆ วิ้งๆกันเลยทีเดียวนะครับ สีสัน คุ้มค่าน่าใช้ครับ ท่านใดสนใจติดต่อกันเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ